ป้ายคนละครึ่งนี่นะมองหานะครับสามร้อยนะครับเราจ่ายครึ่งหนึ่งสอนวิธีการทำให้ดูนะฮะ
ยืนยันการชำระเงิน
ใช้ง่ายๆครับไม่ยากเลยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาสอนวิธีใช้นะครับแอปเป๋าตังนะครับโดยใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะฮะผมเพิ่งสมัครคนละครึ่งเมื่อเช้านี่เองนะครับได้สิทธิ์มาแล้ว 3000 บาทนะครับแต่ว่าเราใช้ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับคนละครึ่งเนี่ยเขาจะจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งเราต้องเติมตังในแอปพลิเคชันก่อนนะครับเติมไปใน G Wallet ของเรานี่แหละตอนนี้ผมเติมไปเรียบร้อยแล้วผมอยู่ที่ตลาดพลูของกินเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆกินที่ตลาดพลูกันนะครับ ร้านเยอะมากพี่วินเก็ตแก๊ปนี่เพียบที่ร้านนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด็ดโซนใต้สะพานก็มีนะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเด็กเส้นนี่กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยครับตอนกลางวันก็จะมีกุยช่ายตลาดพลูตรงนี้เนาะ
ยำมะม่วงประกอบชุดหนึ่งแล้วก็ยำปลาดุกฟูชุดหนึ่งจ้ะ
นี่ยำปลาดุกฟูแยกไว้แล้วมะม่วงลูกใหญ่มากเลยอันนี้มะม่วงอะไรครับ
มะม่วงแก้วขมิ้นจ้ะ
แก้วขมิ้น
กินกับน้ำปลาหวานอร่อย
ด้วย
อันนี้น้ำปลาหวานนี่กะปิหวาน
มะม่วงเท่าไหร่ครับยำมะม่วง
มะม่วงก็ชุดละหกสิบเหมือนกัน
สิบบาท
แต่ว่ายำมะม่วงนี่ห้าสิบนะ
อ๋อสอนวิธีการใช้งานนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับโดยใช้สิทธิ์คนละครึ่งนี่แหละครับชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อโอยำปลา
โอ้ยำปลาดุกฟูนะครับตลาดพลูนะครับผมแวะมากันนะถ้าร้านที่ใช้สิทธิ์ได้จะมีป้ายนี้เลยครับป้ายคนละครึ่งนี่นะมองหานะครับนี่สัญลักษณ์เนี่ยจิ๊กซอว์รูปหัวใจแล้วก็เป๋าตังนี้นะครับสรุปว่าคุยไปคุยมานะครับเราจะใช้สิทธิ์ที่นี่ให้ครบเลยนะครับสามร้อยนะครับเราจ่ายครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบก็ครบพอดีเลย เอาวิธีการวิธีการนี่คุณพี่สอนวิธีการทำให้ดูนะฮะ
แม่ค้าก็จะเปิด ก็
ครับ
อันนี้ของแม่ค้าต้องเข้าไปถุงเงินก่อน
ของแม่ค้าอ่า
ซื้อสามร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ใส่สามร้อยแล้วก็สร้าง คิว อาร์ code เพราะแต่ละบิลจะไม่เหมือนกันไง
ครับ
เราก็เอาเครื่องของเรามาสแกน
แล้วก็ อ่าสแกนนะครับ
ยืนยันการชำระเงิน
โอเค
เนี่ยได้แล้วเห็นปะเงินเข้าสามร้อย
เงินเข้าพี่สามร้อยก็คือ
อ่าแต่เงินตรงเนี้ยจะโดนหักไปนี่ไงลบร้อยห้าสิบเหลือร้อยห้าสิบเห็นไหม
ของผมเนี่ย ชำระเงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่แต่แม่ค้าได้สามร้อย
แล้วตอนนี้เงินผมก็เหลือศูนย์บาท เพราะว่าเมื่อกี้ทดลองเติมไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเค สรุปว่าจ่ายคนละครึ่งเนี่ย ก็คือในแอปนะครับ จะมีสิทธิ์ให้เราใช้เงินได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราจะใช้ให้ครบสิทธิ์เนี่ย เราต้องจ่ายทั้งหมด สามร้อย เพราะว่าออกคนละครึ่งใช่ไหม เราจะต้องมีเงินใน G Wallet เราอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อกี้ผมจ่ายไป สามร้อย ใช่ไหมฮะ ตังตอนนี้ตังผมก็หมดเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย
เขาให้รู้สึกว่าเขาจะให้ใช้ได้วันละสามร้อย
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือผมผมทดลองเติมไง ผมอยากรู้ว่าคนละครึ่งจริงไหม ผมก็เลยเติมไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็รวมเป็น สามร้อย พอดี
ใช่ถูกต้อง
ใช้ง่ายๆครับ ไม่ยากเลย แต่ว่าที่หายากคือร้านที่ร่วมนะฮะ
ซื้อซื้อไม่ถึงสามร้อยก็ได้
โอเค นี่เขาบอกซื้อไม่ถึง สามร้อย ก็ได้ ซื้อร้านนี้ร้อยหนึ่ง ร้านอื่นอีกร้อยหนึ่ง
อ่าใช่
เนี่ย แบ่งๆกันไป แต่ว่าผมเนี่ยเหมาเลย กลัวพี่ขายไม่หมดเลยเหมาเลย
<laughs> ลูกค้าน่ารัก
<laughs> เอาครับ
จ้า
นี่มะม่วงหอมมากเลยรอกินอยู่
รอแป๊บปลาเราไม่ผสมแป้งอร่อยจ้ะ
ปลาดุกไม่ผสมแป้งนะ ผักออร์แกนิกด้วย ยอด
นี่เขาจะแถมผักให้เราด้วย
ได้ถ้าชอบกินพี่ให้นะเพราะว่าบางคนเขาไม่ทานแล้วเอาไปทิ้งพี่เสียดายอ่ะเพราะมันแพง
ชอบกินผัก
ร้านพี่โอนะครับ อยู่ตรงตลาดพลูนะ
พี่ว่า
ชอบชอบทานเหมือนกัน
ไฮโปโดลิกอะบางอย่างยังขมนะแต่ของแต่ของที่วังน้ำเขียวไม่มีขมเลยสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ จัดไปอ่ะเธอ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 ไม่ถ่ายไง
อ่า เรียบร้อยขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณนะคะ
ได้มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยังไงอย่าลืมมาแวะเวียนนะครับ มาหาพี่โอได้นะ
แล้วมาอุดหนุนกันนะจ๊ะ
ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ผมใช้สิทธิ์ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ยากเลยครับ วิธีการชำระเงินเนี่ยทางแม่ค้าเนี่ยเขาจะแนะนำนะครับ ทำ คิว อาร์ Code กดสแกนแค่นั้นเอง ก็เรียบร้อยละ ง่ายดีนะ โอเค งั้นมาสรุปครับ เราจะใช้สิทธิ์จ่ายคนละครึ่งเนี่ย เราต้องมีเงินในกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับ เขาจะให้สิทธิ์เราเนี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราจะใช้เต็มจำนวนเนี่ย เราต้องมี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วย รวมกันคนละครึ่งเป็น สามร้อย เพราะฉะนั้นเราจะใช้จ่ายเนี่ยได้ สามร้อย นะนะครับ เพื่อให้ใช้แบบให้คุ้มค่านะครับ แต่ใครจะใช้ไม่หมดก็ได้นะ แต่ว่ามันจะไม่ทบนะครับ ใช้วันละร้อยก็ได้ แต่ว่าเราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Lekaround นะครับ จะได้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ